Flagget.
<laughs> มาปะปะมา อ๋อตรงนี้ดี
Hei, hei.
ให้ฟินได้อะไร นางแบบโอ้ยโยไอ้เย่ บ๊ายบาย กินง่ายๆฝรั่ง แล้วก็แฟนก็ทำ ทำไส้กรอกไปแล้ว แม่โชคก็กินแค่นี้ แล้วก็จะมีเค้กกับนั่นนะคะ มัน ดู กินข้าวเก่าหน่อยนะคะ กับนี่ดูดูดูส้มตำ หมดแล้ว เหลือนิดเดียวก็เจ็บไว้เร็วกินดู อยู่ที่นี่ โอ้ยโอ้ย ผู้สาวอยู่นี่ ผู้สาวอยู่นี่ค่ะ รอกินไอติมผู้เบาซื้อมาให้ ติมแต่ว่ามีแต่เขากินแหละไม่โชคกินนิดเดียว โอ้สวยเลยเห็นไหมวิวดีดี ลมก็พัดสบายสบาย วันชาติเนาะบรรยากาศดีอยู่ค่ะ <laughs> มาดูผู้บ่าวเก็บภาพผู้บ่าวกินไอติม <laughs> รถโบราณดู รถอย่างสวยเลยดู เขาขี่รถโบราณกันนะสวยจริงรถเบนซ์ด้วยนะ รถเบนซ์เก่ารุ่นเก่า คนน่ะอันนี้นั่งกินไอติมอ้า